ฝนตกตกเล่นฟุตบอลอีกแล้วเด็กคนนี้ นี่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 ไม่ต้องเล่นเลยฝนตกตกสกปรกเสื้อผ้าอะไรสกปรกหมดฟุตบอลก็สกปรกเอามาเลยเอามาให้ยายไว้เลย
ก็ผมชอบเล่นนะครับยายเอ้ย
เอามาแม่เล่นแล้ว อืมดูสิเห็นไหมสกปรกหมดแล้วฝนตกตกเดี๋ยวเอาฟุตบอลมาเล่นเดี๋ยวจะตีให้ตายเลยคราวหน้าเอามาเล่นเถอะคอยดูเลย
ยายครับผมขอเลี้ยงหมาเพิ่มได้ไหมครับ
อ้าว จะเลี้ยงหมาเพิ่มหมาที่ไหนอีกอะลูก
ก็ตรงนั้นนะครับ เขาพามาบ่อยอะครับแล้วผมอยากเลี้ยงอ่ะมันน่ารักอ่ะ
ที่บ้านก็มีเกือบสิบตัวแล้วลูกหรือว่าสิบกว่าแล้วเนี่ยนับไม่ถูกแล้ว โอ้ยเอาจะเลี้ยงก็เลี้ยงพ่อไม่สักตัวก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่นาแต่น้องเฟิร์สต้องให้ข้าวเองนะลูกนะ
ได้สิครับยายเดี๋ยวผมจะให้ข้าวมันเองครับ
โอ้ยฝนเริ่มมีแล้วฝนเริ่มตก
ยายครับผมขอเลี้ยงหมาเพิ่มอีกตัวได้ไหมครับ
จะเลี้ยงหมาเพิ่มอีกเหรอเฟิร์สเนี่ยยายว่าจะพาไปทิ้งให้หมดแล้วที่มีอยู่เนี่ยจะพาปล่อยวัดให้หมดแล้วเนี่ยเลี้ยงไม่ไหวแล้วข้าวของก็แพงมาทุกอย่างเลย
โหยายทำไมยายเราใจร้ายจังเนี่ย โอ้ย
อ้าวเฟิร์สฝนตกตกอย่ากำลังเล่นฟุตบอลอีกเหรอลูก เล่นระวังหน่อยนะมันสกปรกเดี๋ยวล้างล้างฟุตบอลด้วยนะลูกนะเล่นเสร็จนั่น
ได้ครับยายเดี๋ยวผมจะเก็บให้เรียบร้อยแล้วครับ
ฝนตกตกเล่นฟุตบอลอีกแล้วเด็กคนนี้ นี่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 ไม่ต้องเล่นเลยฝนตกตกสกปรกเสื้อผ้าอะไรสกปรกหมดฟุตบอลก็สกปรกเอามาเลยเอามาให้ยายไว้เลย
ก็ผมชอบเล่นนะครับยายเอ้ย
เอามาแม่เล่นแล้ว อืมดูสิเห็นไหมสกปรกหมดแล้วฝนตกตกเดี๋ยวเอาฟุตบอลมาเล่นเดี๋ยวจะตีให้ตายเลยคราวหน้าเอามาเล่นเถอะคอยดูเลย
เฮ้ยโคตรเซ็งเลยยาย ยายยายยาย เอเวอเรสต์อะเออใส่ข้ออีกแล้วอะ
เออใส่ข้ออีกแล้วเอวแล้วนี่ประจำเลยรู้เลยว่าเออใครกินเยอะเกิน เอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเฟิร์สเดี๋ยวยายล้างเองก็ได้ลูกจะไปเล่นอะไรก็ไปไป
เย้ขอบคุณครับยายงั้นเดี๋ยวผมมาเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ ยายครับยายครับเนี่ยเอเวอเรสต์อะเออใส่ข้ออีกแล้ว
จัดการเลยเฟิร์สอยากออกมาเลี้ยงทำไมล้างเลยล้างตอนนี้เลยจะมืดจะค่ำเดี๋ยวเดี๋ยวล้างไม่เห็นถ้าล้างไม่ได้เดี๋ยวล้างไม่เสร็จเดี๋ยวยายให้กินอึเลยเดี๋ยวกินอึเอเวอเรสต์เลยมาล้างเลย
โอ้ยายทำไมยายโหดจังอะครับดูสิขี้หมากินโคตรเหม็นเลยอะ